ครับสวัสดีครับ พามาเบิง หม่องที่เขาสิขยายแปลงปลูกแพงโกลาเพิ่มเนาะครับ ตอนนี้เขาตัด หญ้าเนเปียออกเบิดแล้วนะครับ ตัดออกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าแห่งบ่ทันได้ เก็บท่อนออกนะครับพามาเบิงแปลงนี้กันนะครับ แปลงคางกระท่อมนะครับ นี่ แพงโกลา ฟังตัดก้อนก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ เริ่มปง ออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่เป็นคันคู่นะครับยางทั้งคันคู่เนาะ แทนมุมกล่องไกลๆให้เบิ่งกันครับนี่นะครับ หญ้าก็เริ่มพอตัดแล้วนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ รอฝนลง อันนี้เดือนหนึ่งครบเดือนหนึ่งวันที่7มื้อนี้วันที่6เนาะครับ วันที่6วันที่7โอ้วันที่7วันที่7นี่ครับครบเดือนหนึ่งแล้วครับ แปลงนี่ พาเบิ่งนะครับ นี่กะ เสียดายมื้อเช้านี่บ่ได้มาหว่านปุ๋ยนะครับน้ำน่าสิหลายอยู่ นี่นะครับ นี่ บ่ได้มาหว่านปุ๋ยนะครับ อันนี้คือกันครับเนี่ย เสียดายอยู่ครับมื้อเช้าบ่เป็นหยังครับเดี๋ยว เฮาสูบน้ำใส่เองก็ได้ครับน้ำยังขังเต็มอยู่เลยครับนี่ น้ำขังอยู่ อันนี้ก็น้ำขังอยู่ครับเนี่ย หว่านปุ๋ยได้ก็ดีเลยนะครับ เอาให้พามาเบิ่งนี่นะครับ แปลง เนเปียเฮาเนี่ยครับ พี่ชายตัดออกแล้วนะครับ ชายตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับจังซี่ก็บ่ได้เอาให้งัวกินนะครับ ผมมีเวลามาหอบ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเอารถ ไถมาตอมไว้นะครับ มาเกียดตอมไว้ นี่นะครับ แล้วก็เจอรถไถปรับ ไถนะครับ ไถแล้วก็ปรับเป็นแปลงไว้นะครับ กระยาแพงโกลาเฮาแล้วครับเดี๋ยวสิตัดมาปลูกเลยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นต้องเอารถเขามาก่อนครับ พอดีฝนตกน้ำนะครับ ก็พอดีเลยครับ ฝนตกแล้วก็ ไถเขาง่ายอยู่ดอก แต่ว่าปัญหาอยู่คือ เนี่ยครับเงาจังซี่ เงาหญ้าเนเปียนะครับ ที่ผมบอกไปคลิปก่อนว่า ไร่งานหนึ่งบ่แม่นนะครับสองงานนะครับสองงานเครื่องไร่นะครับ นี่นะครับ สองงานครึ่งไร่ แวะมาเบิ่งหม่องนี้ก่อนทางนี้ก่อน ก็ได้ เขาก็จะปลูกมาฮอดพี่แล้วครับเนี่ยปลูกมาจะลดกันกับหม่องนี้เลยครับเสียกันคู่ขึ้นจักน้อยอยู่ครับกันน้ำไป อันนี้อยู่ในโฮมกับยาวแล้วนะครับยาวแล้วก็เริ่มล่มแล้วนะครับนี่ แค่ 2-3 อาทิตย์นะครับนี่ เดี๋ยวหว่านปุ๋ยไปรอบเมื่อกี้เนี่ย ปุ๋ยหน่อยอยู่นะครับตอนเขาหว่านเสียดายอยู่ครับตอนนั้น นี่ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ใหม่แล้ว เขาก็จะปลูกลามลงมาฮอดพี่แล้วครับเดี๋ยวตีกันคู่ดีๆนะครับ เอารถเข่าปรับระดับ นะครับ ประมาณนี้นะครับพายางเบิ้ง ส่วนหมูล้ำแข็งๆสีก็สิไถไปทอนกันไว้นะครับ ทอนกันสุมได้ก็สุมสุมบ่ได้ก็บ่ทันได้สุมนะครับ ไฟใหม่จุดไฟเผานะครับเผาได้ก็เผา เผาว่าได้ก็บ่ทันได้เผานะครับ เพราะว่าเพิ่งตัดออกมื้อนี้นะครับนี่ครับ ใบก็ยังสดๆอยู่นะครับบ่มีคนมาหอบเอานะครับ ที่จริงเขาเลือกเอาไปให้งัวกินก็ได้นะครับแต่ว่าขี้คร้านนะครับ ออกเป็นไงเลยครับขี้คร้านนี่ครับปลาที่บ่ทันได้เข้ามาอยู่ครับนี่ หกอึ้งตึงครับ ย้อนมันหกก็ย้อนที่ว่า เขาบ่ได้ทำความสะอาดมันเนาะครับตอนปลูกนี่ปลูกแบบ บ่ได้ปลูกยกล่องบ่ได้ปลูกอิหยังเลยครับไถแปลงปลูกง่ายๆแล้วก็ สับปลูกสับวางกันเลยครับบ่มีแถวบ่มีหยังเลยครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับแล้วบัดที่นี่ก็ ตอนมาตัดก็ตัดเอาตะ ปลายมันครับปัญหาอยู่ ปัญหาคือตอนมาตัดเอาตะปลายมันเนาะครับ นี่นะครับ สองงานครับมื้ออื่นจะได้มาเอารถเกียร์ปรับเคลียร์พื้นที่นะครับรถเจ้าของเองนะครับ ตัดเอาตะปลายมันแล้วก็ มันก็แตกขึ้นมาตัวใดบ่แตกมันก็แห้งแก้แห้งไปเนาะครับ นี่จังซี่ครับบ่ได้ เอาไปให้งัวนะครับ เสียดายอยู่ครับ แต่ก็ มันบ่คุ้มค่าอันนี้ปานใด ต้นพร้าวต้นนี้ก็สิไถออกนะครับไถถิ่มเนี่ยครับปลูก2 ปีแล้ว2 ปีบ่ไปใส่มาใส่นะครับ นะครับ นี่แต่สิตายลงครับ สีฮอดนี่แหละครับนี่คันคู่ สิปลูกถึงตรงนี้เนาะครับถึงฝั่งนี้ ฝั่งข้างในก็ยังจงเป็นหญ้าเนเปียไว้อยู่สิตกลงกับพี่อายตกลงกับพี่คุยกันไว้นะครับ เขาคือสิโลกออกบ่ได้เบิดดอก เพราะว่าต่อมันหลายเขาว่าข้างในเขาปลูกต้นไม้ไว้น้ำครับเข้าไปบ่ได้ครับ คอยทยอยตัดให้มัน กินเอาครับ บริหารจัดการยากด้วยครับหญ้าเนเปีย ให้มันทยอยตายเองมั้งครับ บ่ได้ตัดนะครับนี่นะครับ สองงานครับมืออื่นก็สิเอารถไถเข้ามาเคลียร์พื้นที่ ปรับ ไถ หลังจากที่ตัดออกไปแล้วนะครับพายางเข้ามาเบิ่งสิฮอดหม่องนี้นะครับนี่ คันคู่นี่ครับนี่ฮอดหม่องนี้ป่าข้างในนี่มันเป็นพวกต้นไม้หลายอยู่ครับก็เลยเอารถเข้าบ่ได้แล้วก็บ่ปลูกลามไปฮอดพุ่นนะครับจะปลูกฮอดแปลงนี้นะครับ ของเขาจะปลูกถึงเฉพาะตรงนี้นะครับ พายางเลาะเบิ่งหลังจากที่ตัด เนเปียเรียบร้อยแล้วนะครับ รอเคลียร์พื้นที่ พายางบุกเข้ามาเบิ่งเลยนะครับ แต่ว่าตัดออกกับบ่ได้เข้ามาทายนะครับเพราะว่า เข้ามาบ่ได้ นี่จังล้ำมูนี่ครับนี่เขาก็บ่ได้ไปกินนะ ที่จริงหันเก็บไปซับในหลายกระสอบครับ แต่ขนาดผู้เพิ่นบ่มีหญ้าเพิ่นก็บ่มันมาเอาเนาะ ของเขามีอยู่เขาก็เลย บ่มันปานใด ฝั่งนี้ที่เป็นกอไผ่นะครับเขาปลูกไผ่ไว้ บ่ได้ค่อยได้กินนอนหรอกครับมัน ขี้คร้านอีกคือกัน เนาะครับ ถ้าพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ทางนี้ตัดได้ มือหนึงแล้วแห้งแล้วมือก้อนมือวานนี่ตัดมือวานเริ่มแห้งแล้วอาจสิ สุมได้นะครับแต่ว่าต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อน ก็สิเป็นเพิ่มแปลงแพงโกลาเขาตอนนี้มี2ไร่ กว่าๆก็สิได้3ไร่กว่าๆบัดทีนี้เพิ่มอีกมาอีก2งาน สิเป็น3ไร่น้อยๆ3ไร่2งานได้อยู่ดอก โอ้3ไร่1งานได้อยู่ดอก นี่นะครับ แปลงหม่องนี้หม่องนี้เขาไถออกไปแล้วได้ครับตอนที่เขาเคลียร์ พื้นที่ตอนนั้นครับ ไถออกแล้วนะครับ นี่พี่ชายก็ตัดหญ้าไปง่วนนะครับเอาฟ้าวตัดออกนะครับ ฟ้าวตัดออกก็สิได้ฟ้าว ปงไม้นะครับ ฟ้าวตัดแล้วก็สิได้ฟ้าวปง ตัดออกแล้ววันที่ เดือนหน้าอีก30มื้อเขาก็ได้ตัดอีกนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ ยำหญ้าบ่ลงนะครับ หญ้าปนก็หลายนะครับหญ้าหวายได้ตัดรอบ2เลยครับหลังจากที่ผู้ใดเบิ่งคลิปที่ผม ถ่ายไปรอบล่าสุด นะครับพี่ชายตัดจำต้องตัดให้ได้จำๆมั้งสิเนาะครับนี่ สำหรับอันนี้เนาะครับถ้าตัดเองพี่ชายแล้วสิตัดจำมั้งสินะครับ หญ้า มีทั้งหญ้าหวายกับหญ้าแพงโกลาอยู่น้ำกันเหมือนนะครับเนี่ย สับอยู่น้ำกันอยู่นี่นะครับ ต่อแปลงนี้หญ้าหวายที่หลายครับ แพงโกลาที่ คันมีแพงโกลามันสิลมๆไปอยู่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปกันนี่ก็แพงโกลากับหญ้าหวายอยู่น้ำกันครับ สู่ไปน้ำกัน นี่ครับหม่องแพงโกลาละเกิดหลายก็สิเป็นจั่งซี้หญ้าหวายก็เกิดบ่ได้ นี่หม่องหญ้าหวายเกิดแพงโกลาก็บ่เกิด ตัดไปเรื่อยๆครับ คันแม่นปลูกหญ้าหวายยาวเร็วกับงามเร็วคือจั่งหญ้าแพงโกลาเนี่ยปลูกหญ้าหวายดีครับ หญ้าพื้นเมือง ตายก็ยาก ปงก็ไวตายก็ยากนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้ก็ตัดก็สิได้ประมาณ 2 มื้อกว่าๆนะครับ เขาก็สิประมาณนี้ตัดออกแล้วก็รอประมาณอาทิตย์หนึ่งดินมันซุ่มอยู่ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะครับ ตัดออกแล้วดินมันซุ่มอยู่ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง รออาทิตย์หนึ่งมันแตกใบอ่อนขึ้นมาก็สูบน้ำหว่านปุ๋ยครับ รอบนี้จัดเต็มนะครับรอบปุ๋ยก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว นี่เขาก็จะตีแปลงขึ้นมาฮอดพี่แล้วครับอาทิตย์นี้ โอ้อาจสิแบ่งได้หลายแปลงอยู่ครับ 4-5 แปลงหมด แปลงลายยาว 1 แปลง แปลงนี้แต่ว่าสิได้ปรับหลายเติบอยู่ ต้องได้เอาน้ำเข้าปรับครับเพราะว่าบ่ชันนี่บ่เสมอกันครับ ว่าหม่องลุบก็ลุบหลายหม่องสูงก็สูงหลาย ต้องได้เอาน้ำเข้าปรับเนาะครับ เดี๋ยวถึงตอน ขั้นตอนการเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังเดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับ เดี๋ยวเคลียร์เศษไม้เศษหญ้าเนเปียแล้วก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ